พ่อชาลีพอมาดูต้นไม้ กระท่อมเลือด
กระท่อมเลือด
บ่ครับพ่อ
สบู่เลือด
สบู่ คุณประโยชน์มันคือหยังครับ เอาไปเฮ็ดหยัง
มันก็เป็นไอ้พวกนี้สมุนไพรนั่นล่ะ
สมุนไพรบ่
แต่ว่าหายากครับ หายาก บ่มี
บ่มีบ่
บ่มีแล้ว โอ้ย ตาย ตาย ลูก
โอ้ย เจ้าก็ดึงแฮงแท้
โอ้ย นี่ นี่ นี่
สรรพคุณ
เป็นสีเลือดเลย
อ๋อ
เลือดเลย
เฮ้ย สีแดงจึ่งขึ่ง
เลือดแล้วครับ เลือดแล้วครับ
โอ้ย
เลือดแล้วครับ กระท่อมเลือด
ฮะ ปานเลือดอีหลี
ฮะ เลือดอีหลีเลยนะ
ครับ แดงจึ่งขึ่งคือเลือด
หายาก หายาก
หายาก ผมก็ว่าจะเห็น
เลือดนะครับ
เออ เนี่ย มันบ่มีครับ แถวเขาเนี่ยบ่มี
เอาไปใช้หยังครับ กระท่อมเลือดนี่
มันนี่ก็มันต้องไปถามหมอสมุนไพรประจำบ้านจึงสิรู้จัก
จังสิรู้จัก แต่ว่าพ่อก็เอามาปลูกไว้ก่อน
เออ พ่อก็ปลูกไว้ก่อน คือหมายความว่ามันไม่มีแล้ว
เออ
พ่อไปเอามาจากในดง
ครับ
แล้วปลูกไว้ อันนี้ก็จะเคยเห็นอยู่ดอกเดียวเนาะ
ครับผม
นี่โพธิ์เจ็ดสี
โพธิ์เจ็ดสี
อันตรงที่เขาว่ากินแล้วหายเนี่ย มะเร็งเนี่ย
ครับ
เคยได้ยินบ่
สมุนไพร
เออ มะเร็งเนี่ยคนหายหลายแล้ว เข้าไปเบิ่งใน Google เข้าไปเลย
ครับผม
อังสาบหนูเนี่ย อังสาบหนูเนี่ย เนี่ย มะเร็ง เข้าไปเบิ่งได้หันเลย
ครับผม
ใน Google อังสาบหนู จะไม่มีที่ไหน มีบ้านเฮาเนี่ย บ้านเนี่ย บ้านพ่ออิสราเอลเนี่ย
ครับผม ปลูกไว้
หายาก นี่สบู่เลือด
ส่วนใหญ่จะมีแต่ของหายาก
สบู่เลือด
หายาก
หายาก โอ้ บ่บอกบ่ฮู้นะครับ มันเป็นเครือธรรมดาเนาะ
เครือธรรมดา เออ เดี๋ยวนี้พ่อบ่ค่อยได้อยู่ มันบ่สดชื่น ครับ แต่ถ้าพ่ออยู่นี่มันสิสดชื่นกว่านี้
ครับผม
คือพ่อหดน้ำให้มันประจำประจำ
ครับผม
อันนึงนี่ ยามผู้สาวผู้เฒ่าคนเว้ากันนี่
ครับผม
ยิ้มหน่อยๆ มันจะพูดหลาย เออ หน่อยๆ นิดๆ หน่อยๆ ปานดอกพิกุลหลาย เคยเห็นบ่ต้นพิกุลบ่
ครับ บ่แล้วครับ ต้นแบบไหนต้นพิกุล อ๋อ นี่แบบนี้บ่ครับ
ดอกน้อยๆ พิจิ
อ๋อ
ยิ้มหน่อยๆ เขาไม่ยิ้มหน่อยๆ เขาจะว่ายิ้มปานดอกพิกุล เพิ่นจะว่าเป็นจังซี่นะ เขาจะว่าให้ผู้สาวอย่างจังซี่นะ
ครับ
คือต้นพิกุล ง่ายๆ ปลูกง่ายๆ แต่ว่าหายาก
ครับพ่อครับ
มันบ่นั่น ผมพ่อปลูกไว้หลาย โอ้ย สมัยนั้นคัก
แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยอยู่บ้านเดินสายเนาะพ่อเนาะ
เออ มันบ่ได้ค่อยได้เดินสาย บ่ได้ค่อยได้เบิ่ง
บ่ค่อยได้เบิ่ง บ่ค่อยได้แยง
อันนี้หลายอยู่ดอก อันนี้หลายอยู่ แต่ว่าบ่นั่นเนาะ คนบ่ค่อยตั้ง
ครับผม
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นไส้ปลาค่อ
ไส้ปลาค่อ โอ้
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นไส้ปลาค่อ
ครับ
หรือเขาสิเอิ้นกันว่า คนละคนมาเพียฟาง
ครับผม
เป็นร้อนจีเลย
เสื้อ ครับผม อ่อมเนื้อ อ่อมหมู อ่อมเป็ด อ่อมอย่างนี้ มันจะเป็นนั่น กับลาบกับก้อย
โอ้ คือเป็นผัก ตัวนี้เป็นผัก
ผักครับ ที่มึง
ครับผม
เนี่ยมึง
ออก เออ
ดีงัวก็กันนี่แหละ
เป็น ออกขมๆออกขมๆออกขมฮะ
ดีงัวก็กันนี่แหละ เออ
ออกขมๆหอม
ใส่ปลาคอ ช่วงที่โควิดมาใหม่ๆก็จะมีนางหนึ่งว่า เราบอกในนั้นเรานะ
ๆครับ
ไปกินตัวนี้ก็กินตัวนี้
อืม
บ่มีโควิด
ครับพ่อ
ใส่ปลาคอ
ใส่ปลาคออีกเนาะ อืม
จังคือจังไงฟ้าทลายโจรเนี่ย
ครับพ่อ
ฟ้าทลายโจรเฮาฮู้ว่าแต่ฟ้าทลายโจร
ครับ
ชื่อมันอีหลีคือมันแต่พอแต่แมวต้นบีคน
ครับ
ต้นบีคน
ต้นบีคน
ขมฟ้าแตก
โอ้แต่นี่ก็ขมอมลำ <laughs> กับลาบแซ่บครับแม่นอยู่กินกับลาบแซ่บเอ้ยกับอาหารอีสานเฮาเนี่ย
อันนี้กินกับลาบ
เออ
อันนี้ ก็หายากแล้วบ่มีแล้วบ่ค่อยมีแล้ว
ครับผม
แต่ว่าปลูกไงแต่ว่าคนบ่ค่อยนิยมปลูก
ครับพ่อครับ อ่ะพ่อชาลี
แต่อ้อมหมูอ้อมหยังเนี่ยเอาใส่นี่บ่อยบ่อย
คักเลยเนาะ
บ่ต้องไปนั่นยาก
ครับพ่อครับ
หายาก หลายอยู่ในบ้านแต่ว่ามันอยู่ในช่วงพ่อบ่ได้อยู่
ครับพ่อครับ
ก็เลยบ่นั่นไปอันนี้ก็เป็นยา
อันนี้ หมากอันต้นยางนอเคยเห็นอยู่เนาะ
ง่วงสร้างเขาเอิ้นง่วงสร้าง
อ๋อง่วงสร้างบ่
เขาเข้าไปเบิ่งใน Google ในนั้นมันง่วงสร้างมันสิเป็นยาอีหยังเขาบอกกันอยู่เขาบอกอยู่
ครับผม
เดี๋ยวพ่อบ่ใครเลย
ครับอันนี้ก็ปลูกสมุนไพรไว้หน้าบ้านเนาะ
จะมา
นี่ก็จะเป็นพืช
แล้วแนวใส่ต้มไก่แซ่บๆได้ปลูกไว้อยู่บ่
พ่อชาลี
มันตายตัว
<laughs>
ตายเบิด
โอ้ครับผม
ก็สิตายแล้วบ่แม่นหยังนี่คนบ่เข้าใจ
อ๋อฮะ
คนลืมสูตร
บ่
จังได๋จังเอา ขี้งัวไปใส่
โอ
เอาปุ๋ยใส่ตาย
้ ครับมันเข้ม
บ่แม่นบ่แม่งแม่งอันนี้ใส่ได้อย่างเดียวคือขี้ไก่
ขี้ไก่
อย่างอื่นอย่าเอาไปใส่
โอ
แนวใส่ต้ม้ไก่นะ
แล้วใส่ต้มไก่
ครับ
เขาเอิ้นภาษาสมัยซุมื้อนี้เขาเอิ้นไม้ตัวเขาเอิ้นโออิชิ
โอ้ย
ใส่ต้มไก่
<laughs> ฮะ สดน้ำเบิดหม้อหมดแล้วใส่ต้มไก่นี่
บริเวณหน้าบ้านเนาะของพ่อชาลี
ฮะ
โออิชิ
นี่ครับบรรยากาศนะครับโอ้นะครับคันบ่มีงานมีการก็บ่ได้มาครับมื้อนี้ก็มาร่วมแสดงความเสียใจครับพ่อ ชาลีนะครับ แม่ต้อย ภรรยาเพิ่นเสียเนาะมื้อนี้เพิ่นก็พาย่างเลาะเบิ่งบ้านนี่นะครับผม
อันนี้ปีกายนี่ปีก้อนนี่มากนี่บ่อยได้ขาย 70โล
ฮะ ครับผม
ต้นเดียวเนี่ยได้ขาย70โล
มายังครับนี่
ลำไยแล้ว
โอ้ลำไยบ่
ผมบรรยายไปใน
ที่ดอกมันก็เจ็บๆอยู่
บรรยายคลิปแรกเป็นเงาะไปแล้ว
ปีนี้บ่หลาย
โอ้
ปีนี้เป็นพบเป็นบ่หลายลำไยตัวนี้แซ่บที่สุด
นี่คือต้นลำไยนะครับไม่ใช่ต้นเงาะ
เออ มันปลูกผลหมากรากไม้ปลูกสมุนไพรเนาะ
ยามไป ยามไป อย่างที่กำลังเริ่ม
ครับผม
บ้านพ่อชาลี
บ้าน
บ่ได้ใช้ได้สอย
แม่ต้อยบ่อยู่แล้ว ได้ผู้ใดอยู่บ้านให้นะครับพ่อชาลีบัดนี้
ลูก
มีลูกอยู่อยู่บ่
ลูกชาย
ลูกชายมากลับมาอยู่บ้านแล้ว
กลับมาอยู่บ้าน ลาออกทหาร
โอ้
ได้ผู้พันพอดี
ได้ผู้พันพอดี
เออ ได้เป็นผู้พันพอดี ก็เลยลาออกทหารมาเบิ่งแม่ป่วยนี่ล่ะ
เออ
ลูกไผ่ก็เป็นครูรับอัตราจ้าง
ครับ
ก็ลาออกเลย
ลาออก
อยู่บ้าน